Ô chị, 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 ก็เครื hmm. os, hen, ่งก็เอ้ยก็มือก็ขาเลยก็คุ้ยก็ขาขาเอ้ยก็เอ้ยแกคืออุดรเลยเสงลุ๊กเสงยำมังยำแก่ก็ขาโคโอ้ย

और वो बोल रहा था कि